สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องช่างบ๊อบจัดให้นะครับวันนี้จะพาเพื่อนมาชมเจ้า Rocky 195 6 ล้อครับติดลมครับ นี่ก็จะเอาเจ้าแรงเยอะครับ ลากนะครับอ๋อครับพร้อมนะครับ ครับ เดี๋ยวสลิงให้ตึงก่อนนะครับ อ้าวพร้อมแล้วครับ ไปแล้วครับโอ้ยังไม่ได้ใช้แรงเลยครับพี่น้อง ขึ้นเสร็จแล้วครับโอ้ง่ายเหลือเกินครับง่ายได้เหมือนปอกกล้วยเลยครับ
ចុះទៀតដល់
เอาครับเอาครับ
ចុះទីนั่น เบรกចុះเลย
ดินสุดครับดินสุด เอาครับไปรอบที่3ครับ อ๋อเรียบร้อยครับขึ้นแล้วครับโอ้สบายใจครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ